จะไปถวายพระพุทธเจ้ากับพระหันตสาวก อานิสงส์ของการถวายน้ำผึ้งเนี่ยครับ จึงท่านให้เป็นผู้เลิศในลาภสักการะ ไปไหนมาไหนต้องเอาพระศรีวลีไปด้วย สาสารีบุตรเลิศด้วยปัญญาอัครสาวกเบื้องขวา โมคคัลลานะ อัครสาวกเบื้องซ้ายเลิศในอิทธิฤทธิ์ พระอนุรุทธะเลิศในดวงตาทิพย์ศรีวลีเลิศพระ อุบาลีเลิศในความ อภิธรรม แล้วก็อู้มีหลายองค์ เลยอาตมาก็เลยไม่เล่า ดังนั้นเนี่ยพระสารีบุตรเนี่ยท่านเป็นคนที่ สารีบุตรสุดยอดลูกที่ดีของพ่อแม่ สารีบุตรสุดยอดเพื่อนที่ดีของโมคคัลลานะสารีบุตรสุดยอดพี่ดีๆของน้องๆสารีบุตรสุดยอดผู้ฝึกลาตพราหมณ์สารีบุตรสุดยอดพระธรรมเสนาบดี คือท่านจะแค่ใส่ข้าวทัพพีเดียวท่านก็ยังจำได้ แต่นั้นพ่อแม่ของเราเนี่ย ใส่มาจากกี่ทัพพีแล้วยังจำไม่ได้ จำแม่ไม่ได้ดูได้แต่ลาย มันน่าคิดไหมครับ เวลาพ่อแม่ตายจากไปเนี่ย ไปเคาะโลงทอดปลาเก๋าตัวใหญ่ไปวางไว้ข้างโลง ไปเคาะพ่อครับแม่ครับลุกมากินข้าว ท่านพูดอะพูดได้ แต่ไม่ไม่สังเกตเลยว่าพระจะวิ่งแล้ว ถ้าเกิดพ่อแม่โยมลุกขึ้นมาใครจะวิ่งหนีก่อน เห็นใจพระบ้าง <laughs> จะพูดอะไรก็ สมัยอาตมาเป็นเณรโอ้ย หลวงพ่อก็ให้พาไปที่ป่าช้า แล้วป่าช้ามันก็เขียนเลยมันมีชาตะมรณะแล้วก็มีหม้อมีอะไรกลางคืนมาเนี่ยโอ้โห หนูมันก็ไปเหยียบมันก็กระโดงเก้งเก้ง <laughs> เณรน้อยเนี่ย โอ้ยตกใจอาตมาเลยเป็นโรคหัวใจมาตั้งแต่สมัยเป็นเณรเนี่ย เป็นโรคหัวใจสะอ่อน มันมันแบบมัน มันกลัวนะมันกลัว ดังนั้นเนี่ยพระสารีบุตรท่านก็เป็นพระที่ทำงานมาทุกสิ่งทุกอย่างแล้วก็ ท่านจะ หันศีรษะไปทางคือท่านจะกราบ กราบสี่ทิศเนี่ยครับที่ก็คิดก็คิดว่าทิศใดที่ที่พระสาพระอาจารย์ชีอยู่ท่านก็จะหันศีรษะไปทางที่นั้นแต่ความจริงทิศเนี่ยมันมันมีหกนะ ทิศเบื้องบนทิศเบื้องทิศเบื้องหน้าคือบิดามารดาทิศเบื้องขวาคือครูบาอาจารย์ทิศเบื้องหลังสามีภรรยาเบื้องซ้ายมิตรสหายบนบนคือสมณะข้างล่างคือบริวาร ทั้งหกทิศเนี่ยมันจะมีความสำคัญอยู่ เบื้องหน้าเราก็ต้องดูพ่อแม่ ครูบาอาจารย์เราก็ดูแล้วก็มิตรหรือเหมือน บริวารเราก็ต้องดู คนส่วนมากปัจจุบันเนี่ยตายเพราะบริวารตายเพราะปาก เหมือนกับเต่าตัวหนึ่งนะโยม เต่าเนี่ยมันมันมีเพื่อนอยู่เป็นพญาหงส์อยู่ที่กาดมันดุนะครับเดี๋ยวโยมจะไปเป็นทะเลสาบโปคาร่าอันนี้ไม่ได้ไปนะ เป็นทะเลสาบสวยครับ อ่าพญานาคไอ้ไอ้นี่ละหงส์นี่ไปไปโปคาร่าเป็นสัตว์ทะเลสาบสวยมากครับ แล้วก็ อ่าบอกว่า อยากจะไป พญาหงส์บอกว่าจัดไป แกเอาไม้มาแล้วก็ห้ามพูดห้ามพูด เต่าก็คาบตรงตรงไอ้ไม้น่ะ หงส์ก็จับแล้วก็บินไป บินไปแล้วก็บอกว่าห้ามพูดนะ บินไปมันมันไปมันไกลไหม มันก็ร้อยสองร้อยกิโลมันก็แนวแนวแนวมันเลย ทีนี้เด็กมันเห็นเข้าก็หงห้ามเต่าหงห้ามเต่า เต่าก็อยากจะมีส่วนร่วมอ้าปากว่าเต่าห้ามหง ตายเพราะปากยังไม่ว่านะตกลงมาตายใส่หินใส่กระดึงตายแล้วยังไม่ว่า ยังมีฤทธิ์มีเดชนะขี้ยังตกใส่จักรแลโยม ก็จนเป็นมาปัจจุบันเนี่ยฉะนั้นเนี่ยปากเราเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญปากดีมีสีก็ปากพูดมากปากจะมีธรรมอะไรประมาณนี้ ดังนั้นเนี่ยเราก็ต้องรักษาพระสารีบุตรท่านเป็นพระที่ ดูแลทั้งพ่อแม่ทั้งอะไร ทั้งเพื่อนทั้งอะไรสารพัด สุดท้ายนะครับท่านก็ไปอยู่ที่ เชตวัน ท่านก็เข้าสมาบัติดูว่าพระพุทธเจ้ากับพระสาวกเนี่ยใครจะนิพพานก่อน ก็เลยรู้ว่าพระสาวกจะนิพพานก่อนท่านก็ลาพระพุทธเจ้า ว่าจะไปนิพพานการที่ท่านจะมานิพพานตรงนี้เพราะอะไรครับเพื่อจะมาคืนลมหายใจกับแม่ เพราะลูกคนอื่นนั้นสำเร็จอรหันต์หมดแล้วแต่ว่าพ่อท่านเสียไปตั้งแต่เป็นเล็ก แต่ว่า ก็คือจะมาตอบแทนบุญคุณแม่คือจะมาโปรดแม่ให้ได้ให้สำเร็จโสดาบันให้ได้ กลับมาถึงตอนเย็นก็แม่ก็ดีใจ แม่ก็ ท่านก็บอกให้ท่านจัดที่ที่นะฮะที่ เสร็จแล้วท่านก็ ท่านถ่ายเป็นเลือดนะฮะถ่ายเป็นเลือด ก็แม่ก็ กลางคืนมาก็มีพระอินทร์พระพรหมลงมา ทีนี้แม่ก็นอนอยู่ห้องข้างๆก็เห็นสงสัยว่าห้องลูกเนี่ยมันจะมีมีแสงไฟเพราะสมัยก่อนมันไม่มีพัดลมเออไม่มีไฟฮิตาชิไม่มีอะไรเนี่ย มันก็ก็มาถามลูกว่า เอ่อ ทำไมมันมีแสงไฟที่ห้องลูกก็บอกว่าพระอินทร์พระพรหมลงมา เอามาทำไมบอกว่ามาเทกระโถนอุจจาระปัสสาวะ แม่นี่ดีใจว่าโอ้โหลูกเราเนี่ยเป็นขนาดนี้เลยแล้วพุทธเจ้าจะขนาดไหนดูดิ ปีติยินดีมา ท่านก็แสดงธรรมแม่สำเร็จโสดาบัน ต่อว่าลูกชายว่าทำไมไม่แสดงธรรมให้แม่ฟังตั้งแต่ก่อน ท่านก็บอกว่าแม่ไม่ฟังเอง ฉะนั้นจิตใจเราก็เหมือนกัน เราอย่าเอามันสมองของเราเนี่ยให้มันเป็นน้ำ อย่าให้มันเต็มตุ่ม ต้องให้มัน เขาเรียกว่ามันสามารถจะวิเคราะห์ ท่านไปดูเขื่อนไหมครับ ขอบขอบเนี่ยมันจะขุ่นๆใช่ไหม แต่ใจกลางเขื่อนเนี่ยมันจะใส ใจเราก็เหมือนกัน ถ้าใจเราใสเราจะมองเห็นปลา เห็นสิ่งชั่วร้ายได้ ฉะนั้นใจจึงเป็นสิ่งสำคัญที่จะ ใสสะอาด เหมือนพระองค์นั้น มีจิตใจใสสะอาดนั่งอยู่ต้นโพไหมที่อาตมาว่างบ้านเนี่ย พอจิตใจใสสะอาดก็พบ สามตัว เอ้ยไม่ใช่ <laughs> สามอย่าง ก็คือหนึ่งเห็นตัวเองสองเห็น บุคคลอื่นสามเห็นวิธีกำจัดกิเลส เห็นตัวเองคือบุเบสานุสติญาณ ลึกชาติได้สองจุตูปาตญาณเห็นการเกิดการดับของสัตว์ทั้งหลาย เห็นที่สามคือเห็นอาสวัคยาน อันนั้นก็เป็นส่วนที่ พระองค์จิตใจฉะนั้นใจเราต้องให้มันใสให้มัน มันจึงเป็นที่มาของสมถะ และอะไรครับ วิปัสสนา สมถะก็คือให้พยายาม ให้จิตใจเราสงบ เมื่อสงบมันก็จะ เห็นปัญญาขึ้นมาได้ ดังนั้นเนี่ยมันจึงเป็นตัวสำคัญสมถะวิปัสสนา ธุระของพระศาสนามีสองอย่างคือคันธธุระกับวิปัสสนาธุระ คันธธุระก็คือที่มหาลัยนาลันทาที่เขาเรียนศึกษาพระไตรปิฎกครับ วิปัสสนาธุระก็คือเรียนแค่ สติปัฏฐานสี่คือกายเวทนาจิตธรรมเกสาโลมานะขาทันตาตะโจแค่นี้ครับ อันนั้นเนี่ย ถ้าเรา เข้าใจในส่วนนี้เราก็เอาตัว ตัวแบบ ฉบับย่อ เราจะไปเอา อะไรที่มันเกินตัวเราครับ